สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ร้อนหน่อยนะครับ หลบร้อนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แวะมาหลบร้อนนะวันนี้ที่เดิมนะครับ แล้วก็อยู่กัน ที่เดิมอยู่ตรง เปลนะครับ เปลเรามาถางตรงนี้ มีตำนานนะครับ คนผูกคอตาย เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ อยู่ร่วมกันได้นะครับ เขาก็ รู้สึกว่าจะผูกอยู่ต้นไม้ข้างๆผมเนี่ยนะครับ ก็มีคนมาเห็นนะครับ ก็เสียชีวิตแล้วนะครับ ช่วงต้นปีนะครับ เขามีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ เกี่ยวกับชีวิตนะครับ การดำเนินชีวิตนะครับ ที่มันไม่ราบรื่นนะครับ ทำให้เราท้อนะครับ หมดหวัง ที่จะเดินต่อไปนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์ ยูทูบเบอร์นะครับ หรือว่าคนที่ทำงานทั่วไป ไม่ได้สนใจการสร้างรายได้นะครับ อย่าท้อนะครับ อย่าท้ออย่าถอย ให้ผมเป็นกำลังใจให้อีกคนหนึ่งนะครับ ถ้าท่านได้ รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าท้อถอยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีความท้อ แต่ผมจะไม่ถอยนะครับ เราจะสู้ต่อไปนะครับ สู้จนกว่าเราจะประสบผลสำเร็จนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกสายงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระอาชีพรับราชการนะครับ หรือว่าจะเป็นผู้รับเหมาอะไรก็ช่างนะครับ ทุกงานนะครับ มีความหมายทั้งนั้นนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจนะครับ เราต้องมอบกำลังใจให้กันและกันนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆ ที่กำลังสร้างรายได้ใน Facebook นะครับ สร้างรายได้ใน YouTube นะครับ ก็อย่าท้อนะครับ ทำเข้าไปครับ ทำเข้าไปเรื่อยๆคลิปนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับ ทั้งไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดบ้าง ไลฟ์สดหนังบ้างนะครับ ทำคลิปบ้างนะครับ ไม่เคยปัง แต่ก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปแล้วนะครับ ทุกอย่างที่เราลงไปนะครับ ถ้ามันเริ่มต้นจากหนึ่งได้ซูเปอร์สติ๊กเกอร์อย่างนี้นะครับ เราก็ได้ตังค์เลยนะครับ หรือว่าถ้ามีคนเข้ามา ชมคลิปสั้นนะครับ คลิปสั้นสัก 10,000 กว่าวิวมันก็เริ่มได้แล้วนะครับ 10 กว่าบาท หรือว่า 30 บาทก็แล้วแต่คนดูโฆษณานะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของการสร้างรายได้ใน YouTube ฟังไว้นะครับเพื่อนๆ คือหาบุคคลติดตาม ที่สามารถ เปิดโฆษณาเราทิ้งไว้จนจบได้นะครับ ตรงนั้นคลิปนั้นจะได้เงินเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าล้านวิวจะได้เยอะนะครับ ล้านวิวถ้าเขากดตัดโฆษณาของเพื่อนๆ เกือบทุกคนนะครับ มันก็จะได้แค่ประมาณ10,000 กว่าบาท 20,000 เองนะครับล้านวิว แต่เปรียบเทียบกับ คนที่มี user ที่เขาไม่ตัดโฆษณาทันที คลิปนั้นจะปัง และทำเงินให้นะครับ ฟังคำผมไว้ให้ดีครับ จากผม จ๊อบเมืองอำนาจครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ